สำรวจโลกจันทร์ที่ 1 สิงหาคม พบกับมหัศจรรย์สิ่งมีชีวิต
จากมาดากัสการ์ข้ามช่องแคบโมแซมบิกไปนับพันไมล์ เป็นที่ราบอันกว้างใหญ่ของแอฟริกา นี่เป็นที่ที่มีระบบนิเวศที่มีลักษณะเฉพาะ มีวงจรชีวิตสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นห่างออกไปไม่กี่ปีแสงจากโลก และย้อนมาจนถึงช่วงเวลาที่โลกเราเปลี่ยนจากความมืดสู่แสงสว่าง เมื่อดวงดาวดวงแรกๆเกิดขึ้นและส่งแสงในอวกาศ มันได้ก่อให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆตามมา ซึ่งล้วนแต่จำเป็นต่อกำเนิดของสิ่งมีชีวิตในจักรวาล
สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ New TV